สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มาเจอผมนี่ครับเสื้อสีโอรสนะครับ ก็เป็นเสื้ออีกสีหนึ่งของบริษัทผมที่สังกัดอยู่นะครับ มิตรแท้ประกันภัยนะครับ วันนี้ก็มีคำถามคำถามหนึ่งครับว่าพี่ครับทำไม เราต้องทำประกันภัยรถครับ ทำพรบอย่างเดียวได้ไหม ทำได้ เพราะว่าพรบเป็น ประกันที่ทางกรมขนส่งเขาบังคับอันนั้นคือต้องทำอยู่แล้ว แต่ประกันภัยรถเนี่ยประเภทหนึ่ง สอง สาม สองบวกสามบวกเนี่ย เป็นประกันภัยภาคสมัครใจ ไม่ได้มีกฎหมายบังคับว่าต้องทำนะครับแต่ที่แนะนำให้ทำเพราะว่า ลองคิดตามผมนะครับถ้าวันนี้เราไม่มีประกันภัยรถยนต์นะครับ แล้วเกิดเหตุสุดวิสัยไปเกิดเหตุ ชนกันนะครับเกิดอุบัติเหตุนะครับ แล้วก็ไม่มีการตกลงกันไม่ได้ว่าฝ่ายใดเป็นฝ่ายถูกฝ่ายใดเป็นฝ่ายผิด เรื่องต้องถึงใครครับ ตำรวจจราจรนะครับและยังถ้าตกลงไม่ได้เรื่องถึงใครครับ ต้องไปถึงขั้นฟ้องศาลกันนะครับ แล้วเวลามีกันไหมครับ เราก็จะเสียเวลาไปใช่ไหมครับ ประกันภัยรถ คือคนกลางที่มาเชื่อมตรงนี้ครับให้ระยะล่นระยะเวลาที่เราจะเสียเวลาไปเนี่ยให้มันสั้นและหายไป พอเราเกิดเหตุ สุดวิสัยมีอุบัติเหตุขึ้นมานะครับแล้วมีประกันภัยรถนะครับก็คือจะมีเจ้าหน้าที่เขาเรียกว่า surveyor มาที่เหตุการณ์แล้วก็จะมาคุยกันว่าโอเค อ่ารถของฝั่งนี้เป็นฝ่ายผิดนะรถฝั่งนี้เป็นฝ่ายถูกนะ เราก็ออกใบเคลมแล้วก็ตกลงกันเจรจากันแล้วก็โอเคฝ่ายผิดฝ่ายถูกเราก็ไปตามไปเคลมที่อู่นี้อู่นี้ตามที่มีการ contact กับแต่ละบริษัทนะครับ เรื่องก็จบลงไม่ต้องถึงตำรวจจราจรไม่ต้องถึงศาล เวลาเราก็ไม่ต้องเสียเวลาที่จะต้องไปวันอื่นวันนู้นวันนี้ศาลนัดศาลนัดอะไรอย่างนี้ เราจบที่เหตุการณ์ตรงนั้นนะครับโดยที่มีเจ้าหน้าที่และมีบริษัทประกันภัยรถเนี่ยเป็น คนกลางที่จะเชื่อมโยงติดต่อ ประสานกันระหว่างรถสองคัน นี่ครับคือประโยชน์ของประกันภัยรถนะครับ ตรงนี้นะครับนี่คือประโยชน์อันที่แท้จริงเลยนะของประกันภัยรถนะครับก็คือเราเป็นคนกลาง เอ่อเพื่อจะมาเชื่อมโยงเพื่อจะเจรจา ว่าใครถูกใครผิดและทำการซ่อมรถของแต่ละฝ่าย นี่ครับเป็นประโยชน์ของประกันภัยรถนะครับไม่ว่าท่านจะทำประกันภัยประเภทไหนครับประโยชน์ข้อนี้ก็จะได้นะครับซึ่งมันจะทำให้ท่านเนี่ย ประหยัดเวลาในการทำงานในการดำเนินชีวิตไปนะครับนี่คือหลักของประโยชน์ของประกันภัยรถนะครับ ทำไว้ดีกว่านะครับจะได้ อย่างน้อยนะครับถึงแม้ว่าเราจะ ไม่ได้มีเงินมากมายในการที่จะซื้อประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับ ประกันภัยประเภทสามก็มีประโยชน์ตรงนี้เหมือนกันนะครับ อย่างน้อยก็ซื้อเวลาและประหยัดเวลาในการดำเนินชีวิตของเราได้นะครับ โอเคนะครับ หากคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับ ก็ฝากแชร์ให้กับเพื่อนๆที่กำลังคิดอยู่ว่าเฮ้ยทำไมเราต้องทำประกันภัยรถ นี่ครับ ประโยชน์ที่แท้จริงของประกันภัยรถนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ พบกันใหม่นะครับ